สวัสดีครับข่าวเด่นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์จาก Black and White Thailand ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเสนอดังนี้ครับ ลำดับที่หนึ่งคำค้นได้แก่คำว่าบราซิลและโครเอเชีย มีมากถึง ห้าแสน คำค้น เพราะเมื่อคืนก็คือคู่แข่งขันนัดหยุดโลกครับ ระหว่างบราซิลกับโครเอเชีย ผลการแข่งขันก็เสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ต้องยิงลูกโทษและโครเอเชียก็ดับฝันคนไปค่อนโลกนะครับ เอาชนะบราซิลไป สี่ ประตูต่อสอง ลำดับคำค้นที่สองครับคือคำว่าคริสเตียโนโรนัลโดมีมากถึง หนึ่งหมื่น คำค้น เพราะว่ามีการสำรวจแฟนบอลชาวโปรตุเกสว่าอยากให้โรนัลโดหยุดพักเป็นตัวสำรองบ้างไหม ปรากฏว่า เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยากให้เขาพักครับ ลำดับคำค้นที่สามได้แก่คำว่าบัวขาว เพราะว่ามีการแข่งขันชกมวยนัดพิเศษชกไปแล้วนะครับ ระหว่างบัวขาวกับเยฟิเมนโก นักมวยไทยชาวยูเครน ผลก็คือเสมอกันนะครับคำค้นที่สี่ได้แก่คำว่าตำรวจมีมากถึง ห้าพัน คำค้น เมื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งจเรตำรวจสิบนาย เพื่อสอบสวนกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาร้องเรียนเรื่องตำรวจมีเอี่ยวกับทุนจีนสีเทา ลำดับที่ห้าได้แก่คำว่า Realme สิบ มีมากถึง ห้าพัน คำค้นนะครับ เพราะว่า Realme ได้เปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ Realme สิบ แล้วก็ สิบ Plus เรียกว่าสเปคแบบเทพ จัดเต็มราคาหลักหมื่นเท่านั้นคนก็เลยสนใจกันมากมาย หันมาดูในโลก Twitter ครับ ลำดับคำค้นที่หนึ่ง แฮชแท็ก วิไลตกอับย่านบางนา เขาสะกดอย่างนี้จริงๆนะครับ มีมากถึง สองหมื่นสี่พัน ทวิต เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าคณะกรรมการนักเรียนของวิทยาลัยแห่งนี้มาประท้วงเรื่องการบริหารจัดการของวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็มีคนสนใจพูดคุยสอบถามกันว่าวิทยาลัยไหนนะ ลำดับคำค้นที่สองได้แก่แฮชแท็กคำว่าเด็กหกหกนะครับ เพิ่มจากเมื่อวาน เจ็ดหมื่นห้าพัน ทวิต จึงเลื่อนจากลำดับสามมาเป็นลำดับสอง ก็เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบ เก็บคะแนนของเด็กๆนะครับ คงจะเครียดกันมากจึงทวิตกันเล็กอันใหญ่เลยนะครับ สนั่นเมืองเลย บางคนก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทวิตก็มาสายหมู่เต็มคาราเบลเลยนะครับ ลำดับคำค้นที่สามได้แก่แฮชแท็กคำว่าปล้นร้านทองครับ มีมากถึง เก้าหมื่นห้าพัน ทวิต เพราะมีกรณีต่อเนื่อง เพราะว่าทนายผู้หนึ่งออกมาบอกว่าเจ้าของร้านที่ยิงปืนอาจมีความผิดฐานทำเกินกว่าเหตุ เท่านั้นละครับก็ทวิตกันสนั่นเมืองสิครับ ลำดับคำค้นที่สี่ได้แก่แฮชแท็กสอบตำรวจมีมากถึง สองหมื่นสี่พัน ทวิต อันนี้เป็นเรื่องของการสอบเข้ารับราชการตำรวจจริงๆครับ เพราะว่ามีข่าวว่าเด็กๆพูดคุยกันว่าเกิดข้อสอบรั่ว เอ๊ะ คะแนนสูสีกันมาก เอ๊ะ มันยังไง ตกลงทุจริตหรืออย่างไรกันแน่ และคำค้นสุดท้ายนะครับ ลำดับที่ห้า แฮชแท็ก พี่จะตีเนยนะ episode สี่ นะครับ มีมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ทวิต ส่วนในโลกของ YouTube คลิปลำดับที่หนึ่งที่เป็นที่สนใจมีผู้ติดตามชมถึง สามแสนเก้าหมื่น ครั้งได้แก่ ที่แท้ดีกรีแชมป์นี่เองก็เป็นเรื่องกรณีเจ้าของร้านทองเป็นนักกีฬายิงปืนครับแล้วเก่งขนาดมีดีกรีเป็นรองแชมป์ยิงปืนคนก็สนใจสิครับ คลิปที่สองคือคลิปถกไม่เถียงครับมีผู้ติดตามชมถึงหนึ่งล้านคนนะครับ ก็เป็นเรื่องของเน็ตไอดอลที่เอาชื่อและก็บัตรประชาชนไปแอบอ้างคนก็สนใจกันมาก คลิปที่สามครับองครักษ์ดาบสุดท้ายนะครับมีผู้ติดตามชมถึง สี่แสนสามหมื่น ครั้งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครั้งนะครับแต่ว่าตกอันดับนะครับจากอันดับสองเมื่อวานมาเป็นอันดับสามในวันนี้เป็นภาพยนตร์จีนดูฟรีครับ คลิปลำดับที่สี่ได้แก่นิกนะแชทนะครับ สามแสนหกหมื่น ครั้งครับเป็นคลิปตอนที่เปิดตัวแฟนของแจ็ค แฟนๆก็คงจะอยากรู้ว่าใครหนอคือแฟนแจ็ค คลิปลำดับที่ห้าได้แก่คลิปของวง Blackpink บี พี เอ็ม Roll Number two นะครับมีผู้ติดตามชมถึง หนึ่งล้านสี่แสน ครั้งเป็นเบื้องหลังการเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อแสดงคอนเสิร์ตของวง Blackpink ครับก็น่ารักน่ารักนะครับ และนั่นก็คือประเด็นร้อนออนไลน์ประจำวันที่สิบธันวาคมจาก Black and White พบกันใหม่ในวันจันทร์สวัสดีครับ